ยิบก็เลยว่า
สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาดูโดรนใหม่นะครับ
ขี่ไปออกก็ได้ว่าซั่น
ต้องการรุ่นไหนนะครับ มาดูได้นะครับที่ศูนย์ขอนแก่นด้วยครับพี่น้อง
มาจากหนองคาย
นะครับ มาบินไทยเอ CPX นะครับ มาบินอยู่ขอนแก่นพี่น้องเมื่อนี้มารับแบตเตอรี่นะครับ 16,000 มิลลิแอมป์ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งนะครับ ว่ามีโดรนยี่ห้อหยังแน่ นี่คือ เจ้า T20P นะครับ หรือว่า T20 Pro นะครับ โดรนนี้กำลังจี๊ดจ๊าดตอนนี้ แต่ว่ายังบ่มีเงินซื้อ <laughs> อันนี้รุ่นใหญ่สุดต่อไปก็T50กำลังสิออกมา
มันใหญ่ซื่อ
อันนี้เป็นT40เบิ่งลำใหญ่กว่าคน บรรจุได้ 40 ลิตรหว่านปุ๋ยได้50 กิโล ทำงานได้เร็ว แต่ว่าพื้นที่อยู่จังหวัดหนองคายบ่เหมาะสมเพราะว่าพื้นที่มันน้อย
ๆแต่ว่าก็อยากได้อยู่ครับ
เหมาะ แต่ว่าอยากได้ที่20 E 20
นี่นะ
มือ อันนี้ก็คือ
เจ้าของลำน้อย
อันนี้น่าจะเป็น B17 แต่ว่าโดรนมาบินเพิ่นยังบ่ส่งมา X4